สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม BKL esport นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่ม Iconic Moment ของเมสซี่นะครับ นี่นะครับ วันนี้มา สอง แพ็คนะ มีแพ็คบาซ่านะครับ นี่ครับนำมาด้วยอินเนต้านะครับ แล้วก็ปูโย แล้วก็ซาวี่ แล้วก็แพ็คที่ สอง นะครับ ลีโอเนลเมสซี่นะครับ เป็นเมสซี่ร่างที่โหดที่สุดนะครับ ตัน หนึ่งร้อยสาม นะครับ โอเค ครั้งแรกนะครับ มากดสูตรก่อนนะครับ มาครั้งแรกมาเลยหรือเปล่านะ ครั้งแรกไม่มานะครับ โอ้โห ได้กาเลเบล กาเลเบลนี่อยู่ข้างเมสซี่เลยนะ โอ้ยค้าง แป๊บนึงนะครับ นี่มาละ โอ้โหกาเลเบล มากดกาเลเบลสามครั้งนะครับ มันเป็นสูตรนะครับ ถ้าได้ตัวข้างๆไอคอนนะครับ อ่า มาเมสซี่มา ลีโอเนลเมสซี่ร่างนี้ร่างผมยาวนะครับ ร่างสมัยละอ่อนนะครับ ตอนสมัยยังละอ่อน ตอนอายุสิบเก้าปีนะครับ มา กดที่เมสซี่สามครั้งนะครับ สูตรผมก็ง่ายๆนะครับ ใครอยากลองไซส์ก็ลองไซส์ได้นะครับ ไม่มานะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งสุดท้าย ลีโอเนลเมสซี่ ครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งนี้นะ โอเค ได้ละ มาหน่อย มาหน่อย ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ไอ ดี แป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับ ไอ ดี ใหม่นะครับ ไอ ดี นี้ก็มี สี่ร้อย ทองนะครับ มาครั้งแรก กดที่ไอคอนสามครั้ง หรือครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลย ครั้งแรกไม่มานะครับ ครั้งที่สอง เมสซี่นี่ก็เป็นตัวที่โหดนะครับ ในเกม pes นะ ไม่มานะครับ ครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สามเมสซี่มา เมสซี่ มาหน่อยเมสซี่ ไม่มานะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งสุดท้ายจะมาหรือเปล่า ครั้งสุดท้ายจะมาหรือเปล่า มา มาลุ้นกันนะครับ ครั้งสุดท้ายก็ยังไม่มานะครับ โอ้ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ไอ ดี แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง โอเค มาแล้วครับ ไอ ดี นี้ก็มี สี่ร้อย ทองนะครับ มาครั้งแรก ลิโอเนล เมสซี่ ตำนานของบาร์เซโลนาครับ ตำนานที่ยังมีลมหายใจ ครั้งแรกก็ไม่มานะครับ ครั้งที่สอง มาหน่อยเมสซี่เอ้ยเมสซี่ ไม่มานะครับ ครั้งที่สองก็ไม่มา ครั้งที่สาม มา มาหน่อย ผมก็ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วครับ เพิ่งกลับมาทำนะครับ มาครั้งสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งรองสุดท้ายนะครับเมื่อกี้ รอบนี้นี่ครั้งสุดท้ายนะครับ ลิโอเนล เมสซี่ ตำนานที่ยังมีลมหายใจของบาร์เซโลนา ครั้งสุดท้ายนะครับ มาเถอะ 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 โอ้โห ขาวจั๊วะนะครับ ไม่มีชมพูมาเลย โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็เจอกันคลิปใหม่นะครับ